ถ่ายหรือยัง
ถ่ายแล้ว
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ร้อนไหม ร้อนไหม <laughs> ร้อนมากเลยทุกคน ดูท้องฟ้า ดูท้องฟ้า เออ ร้อนแดดเนาะ
แดดอะไรเห็นแต่ขี้เมฆนะ
เออ เราจะมาทำอะไรแก้ร้อนกัน
เราจะมาทำอะไรเหรอน้อง
ทำแก้ร้อนค่ะทุกคน ทำอะไรแก้ร้อนมะ
สมูทดากใช่ไหม
เราจะ สองอันนี้ก็คือเราจะเอา ทำเป็น Slurpee เคยกินไหมทุกคน
สแลปปี้ใช่
น่าจะเคยกินเนาะ เราจะทำ Slurpee ด้วยกัน น้ำอะไร น้ำเขียว แต่เราจะทำ Slurpee ด้วยกัน ทำให้น้ำแข็งมันแข็ง ใส่เกลือนะคะ ไม่มีสปอนเซอร์นะคะ นี่แค่สองสามบาทเนาะ
โอ้สปอนเซอร์อีกละ
อ่ะ เราใส่น้ำแข็งไปแล้วเนาะประมาณครึ่งหนึ่ง
ห้าบาทนั่นแหละ
เออ ประมาณนั้นแหละ อืม แล้วเราก็
ยังไง
ต้องเตรียมก่อนนะ อันนี้ก็คือมันไม่มีถุงเล็กเนาะทุกคน ขออภัย เราก็จะใส่อันนี้ไป เออ <laughs> ดูทุกคน
หัวเราะทำไม
มันซ่ามาก มันซ่ามาก
ซ่ายังไงเหรอ
เราอยากกินแบบ เหมือนเซเว่นเนาะ แต่เซเว่นมันปิด เราก็เลยจัดทำเอง
ลูกขี่นี่พิษ
เอาไปนิดเดียวพอ
เยอะแยะเซเว่นนะ
นิดเดียวเนาะ นิดเดียว นิดเดียว <laughs> นิดเดียว
นิดเดียวนิดเดียวจนหมดเลย
เต็มค่ะทุกคน นิดเดียว เราจะทำให้สามีกินนะ เพราะว่าเขาบ่นว่าร้อนร้อน ไม่รู้ใครบ่นกันแน่
เดิน เธออะไรบ่นอยู่คนเดียวนะ
<laughs> แล้วเราจะค่อยๆบีบเอาอากาศมันออกนะ มันจะออกไหม ถุงใหญ่มากเลย เราจะเอาถุงอากาศมันออกเนาะ เพื่อที่จะให้เวลาเวลามันเขย่าเนาะ จับตัวเป็นน้ำแข็ง มัน
มันยังไม่ออกยังเต็มอยู่เหมือนกัน
ออกไหม
ไม่ออก
เออ ยังเต็มอยู่เลย <laughs> ทุกคน เอาใหม่ เพื่อที่จะเวลาเขย่ามันจะง่ายๆขึ้นเนาะ
เป็นเหมือนเดิม
อย่าไปเลย ช่างมันเถอะ แค่นี้ก็ได้แล้วที่รัก
ได้แล้วบอก โอ้มือเอียงมือเอียงตากล้องมือเอียง
เออ นี่ค่ะแล้วเราก็มันใหญ่เกินเนาะ แล้วเราก็พับม้วน
พับยังไงครับยังไง
ปิดให้แน่นก็พอ
ใช่อ่ะ
เออ ยังไม่แน่น
เยี่ย
ม้วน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 ทุกคน
ม้วนได้ไหนม้วน
ม้วนแบบนี้แหละ
ม้วนไปนี่บ่
แล้วเราก็อย่าลืมที่สำคัญ
เทเกลือเข้าไปใส่น้ำโค้กเลยนะ
สิ่งที่จะทำให้ อืม สิ่งที่จะทำให้ น้ำแข็งมันจับตัว แล้วก็ทำให้น้ำเขียวมันเป็น Slurpee ได้ก็คือน้ำแข็ง
ก็ภายในรถนะเพราะว่าอันนี้มันเป็นถนนเนาะ
ก็คือเกลือนะคะ
เกลือเนาะเอา
แล้วเราก็เทใส่หมดเลย
เทใส่หมดเลยบ่
ไม่หมด
แต่มันก็จะเค็มครับพี่น้อง
โอ้ ทุกคน ประมาณครึ่งซองพอ
ใส่หมดเลยแหละ
สองสามบาทไม่เป็นไรหรอก เราไม่ห่วง
ใส่หมดเลยแหละจะได้เย็นๆเออ
หมดเลยเหรอ เออ สามีเรารวยนะคะ เกลือถุงละห้าบาท
รวยไปสิ รวยมองใด
เดี๋ยวเราคลนก่อนนะคะ เราคลนคลน จับกล้องดีๆไปเลยโอ้
อ้าวดีเลยดินี่ให้จับดียังไง
เออแล้วก็ลนก่อนเนาะ
อืมพอลน พอลนแล้วยังไงต่อ
เอาลนแล้วพอแล้วเดี๋ยวมันจะละลาย
เออน่าได้ละ
มันจะยัดยังไงวะ
เออยัดลงไปเลยตัวนี้
เราจะยัดเข้าไป ยัดเข้าไปยัดเข้าไป ให้มันอยู่ข้างในโอ้ยเกลือเต็มมือฉันน่าจะเค็มพอเลย
เอาครับ ให้เมียขี้บ่นครับพี่น้องไม่รู้มันจะได้ไหม
ดูนะเราจะเอาแค่นี้พอ มันมันตันมันตัน
ติดครับมันติดมันติดมันติดนิดนึงครับ โอ
อันเรา
้
พอเราเสร็จแล้วเราก็จะเขย่าประมาณ
อืมก็ยังยังไง
ห้านาทีเนาะมันเย็นมากเลยที่รัก และเราก็มีตัวช่วยก็คือผ้านี่แหละ
เย็นตรงไหน
มัน
ฉันทำไมไม่เห็นเย็นเลย
เฮ้แหมกลางคืนมานี่ใครไม่รู้หนาวก่อนเพื่อนห่มผ้าห่มจนชิดเลยที่รัก
เอาเร็ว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 หิวแล้ว
ดูนะดูนะ
อ้าวดูดิ
เราจะขยับประมาณห้านาที <laughs> ชอบมากเลยเวลาเขย่า
โอ้สิตายใช่ไหม
ดูท่าเขย่า
ยังไม่ถึงเลยนะห้านาที เพิ่งจะหนึ่งนาที
เราจะขยับไปต่อ ทุกคนว่ามันจะเป็นไหม เหมือนเขย่าอะไรไม่รู้ ใกล้จะได้แล้วทุกคน มั้ง โอ้ยผ้าหมุนมาลุกเลย ผ้าติด ผ้าเช็ดตัวนะคะ
สุกสิตายเนาะ
ขอขยับนิดนึง
เพิ่งจะสามนาที
พอแล้วแหละที่
เขย่าอีก
พอแล้ว
เอาอีก
ไม่อยากอีกหรอ
เออ
เอาตามใจสามีแล้วกันไม่สงสารฉันเลยเนาะ ปวดแขนนี่ โอ้ยหล่น
ถึงห้านาทีเลย จับไปดีบ่ได้บัดนี้ เป็นจั่งใด
ปวดแขน พอยัง
อีก เอาพอ พอแล้วล่ะ พอแล้วอืม
พอยัง ดูนะทุกคนมาดู ดูด้วยกัน ดูเด้อดูเด้อมันจะเป็นยังไงมันจะแข็งตัวไหม
มันแข็งมากเลย
แต่แท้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  ว้าวทุกคน ทุกคนดูสิน่ากินไหม ว้าวเปิดดูข้างใน ทุกคนเปิดดู เปิดยากจัง ดูข้างในค่ะทุกคนน่ากินมากอุ้ยน้ำเนี่ย
อ่ามาที่ใส่นี่เลย
อ่าอันนี้ของเรานะคะนี่ของสมชายโอ้ไม่ใช่
กินเลยเธอคนเดียวนะกินแล้วเค็ม
เค็มนะคะ ดูนะ อู้อู้อู้จับดีๆจับจับ
จับอะไร
จับให้หน่อย
จับจับมั้ง
โอ้ว้าวสำเร็จทุกคน
ทำได้ครับพี่น้อง
โอเค ทุกคน น่ากินไหม ถ้าใครอยากกินไปทำเองนะคะ มีแค่น้ำแข็งแล้วก็เกลือแค่นั้นแหละแล้วก็น้ำอะไรก็ได้ที่เราอยากได้ที่เราอยากกินเนาะแก้ร้อนได้นะคะทุกคนถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะแล้วก็ ขอไปไปก่อนนะคะไปกินก่อนนะคะมันอากาศร้อนนะบ๊ายบาย